โอเค สวยมากแม่ อือหือ เดี๋ยวถอดถุงมือก่อนนะ แม่นะ ภาพจริงนะจ๊ะทุกคนนี่คือภาพจริงนะจ๊ะ โอ้โห เนื้อเป็นเนื้อ อู้มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยจ้า ลุ้นไปพร้อมๆกันเลย พอใจไหมลูกค้า ลูกค้าพอใจไหมคะ เอาที่ลูกค้าพอใจนะ คุณลูกค้าขา โอ้ย เธอสวยมาก เธอรอเนื้อคู่อยู่ อ้าว พิกัดร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะคะ ไปใส่กล่องใส่กล่อง ใส่กล่องเลยจ้ะแม่ แม่ มีดมีดยาวแม่แม่แม่ โอ้ย แม่จับนี้หน่อย ขยับแรงไม่ได้เหรอแม่ โอ้ย อู้ เอาหน้าแม่ค้าหน่อยดิ
ใหญ่มาก
ได้ไหม ไปไหนรถเก้า จะแตะเยอะ เมมมันเต็ม สั่งได้เลยนะจ๊ะ จุกๆ แน่นๆไปเลยวันนี้เนื้อล้วนขีดละห้าสิบบาท สนใจแพ็คไหนจ๊ะ ภาคด้วยสวยผู้ใหญ่
ภูสวยๆใหญ่ๆเลยนะคะลูกค้า ลูกนี้ ภูใหญ่ๆเลย
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it.
ทันไหม ไปไหนกับข้าว
Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be, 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 I wanna be loved by you.
จะแปะเยอะ เมมมันเต็ม
Loved by you. Loved by you.
สั่งได้เลยนะจ๊ะ จุกๆ แน่นๆไปเลยวันนี้เนื้อล้วนขีดละห้าสิบบาท โอเค พี่ฟ้ามา แต่ภาพนิ่งให้แม่สิลูก จุกๆไปเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ เนื้อแน่นๆ จึง โอเค พี่ไลแมนเรารับอยู่กล่องนี้เลยลูก กล่องนี้ไปหมู่บ้านชลสิทธิ์ กล่องนี้ไปพระรามสี่พระรามสอง อันนี้ลูกค้ามารับเอง <laughs> นี่ลูกค้ามารับเองนะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมากก็โทรสั่งได้ เดี๋ยวทางร้านเรียกพี่ไลแมนให้นะคะ
ด้วย กดดีๆกดดีๆเดี๋ยวมันหายเออค่อยๆกด
จุกๆไปเล ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ากดได้ ได้ไงมาแล้วโอ้ยบรรทุกเยอะเลยไหนไหนเอารถมาบรรทุกเร็วบรรทุกเร็ว
จ้า อะไรนะลูก จ้าหนึ่งกล่องหนึ่งกล่อง อันนี้อันนี้รอลูกค้ามารับเหรอเลิกหมุนให้ดูหน่อยเร็ว โอ้ หมุนหมุนหน่อยแม่หมุนหน่อย สวยมาก เนื้อเหลืองเป็นทอง โอเค ไม่สะดวกมาก็โทรสั่งได้เลยนะจ๊ะ รูมันดำรู
กดแล้วไงเมื่อกี้เนี่ยไปกดกดไปไหนนะเมื่อกี้
อู้ จุกมากแม่น่ากินที่สุดเลย น่ากินกว่านี้ก็ไม่มีแล้ว สนใจแพ็คไหนจ๊ะ